สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอต้นกระเป๋าร่มได้นะคะ ปลูกแดดก็ได้ค่ะ จะปลูกเป็นตามทางเดินได้หมดนะคะ ค่ะ หรือจะปลูกใส่กระถางก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ ต้นกระเป๋าใบนะคะ จะใบแหลมแหลมดอกนะคะ ถ้าออกดอกจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ ที่เขาเรียกกระเป๋าเงิน จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ปลูกง่ายนะคะ ขยายพันธุ์แบบปลูกแล้วก็จะมีเกิดหน่อขึ้นมานะคะ หรือจะปลูกใส่กระถางก็สวยนะคะ แต่ชอบแดดมากกว่านะคะ ชอบแดด ปลูกปลูกไว้แดดแล้วก็จะมีสีสดที่สดใสนะคะ จะเป็นแบบสีเขียวก็มีค่ะ เป็นแบบสีม่วงเข้มนะคะ ใบจะเป็นสีเขียว ด้านหลังจะเป็นสีม่วงเข้ม แต่บางพันธุ์ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะคะ ค่ะ เนี่ยเป็นเหมือนกระเป๋าตังเลยนะคะ ดอกเวลาออกดอกก็สวยนะคะ ดอกสีขาว แต่ช่วงนี้ดอก ดอกร่วงไปหมดแล้วนะคะ ดอกร่วงไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีช่วงนี้ค่ะ ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เหมือนมีกระเป๋าเงินกระเป๋าทองไว้ในบ้านประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปปลูกในกระถางกันนะคะ อันนี้ปลูกตามแนว แนวรอบขอบขอบปูนขอบทางเดินนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปปลูกใส่กระถางนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราก็จะเลือกเอาหน่อที่สวยๆนะคะ ไปปักลงกระถาง ปลูกใส่กระถางก็สวยนะคะ ปลูกตามแนวทางเดินก็สวยค่ะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระถางกันนะ จะใส่สองหน่อค่ะ กระถางละสองหน่อ สองยอดนะคะ นี่ค่ะกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะผสมดิน ผสมดินเรียบเรียบร้อยแล้วค่ะ มีปุ๋ยหมักแล้วก็มีกากมะพร้าวนะคะ ที่เราจะใส่ลงไป แล้วก็ลินะคะ แกะกาบที่เราไม่ต้องการออก ก่อนเราจะเอาใส่ลงไปในกระถางค่ะ แต่ว่ามันก็แบบ ขึ้นเร็วนะ มีไส้เดือนด้วยนะคะ ดินดีค่ะดินดี โอเคนะคะปลูกเสร็จแล้วนะคะในกระถางเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ต้นกระเป๋าตังหรือต้นกาบหอยนะคะ ต้นดูดทรัพย์ เรียกทรัพย์นะคะบ้านไหนปลูกก็จะเก็บเงินทองได้ดีนะคะ ช่วยเรียกเงินทองเข้าเต็มกระเป๋านะคะเขาว่ากันมาอย่างนั้นนะคะเราก็ลองทำดู นะคะไปหามาปลูกกันนะคะเราก็มีเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีเสริมด้านความมั่งคั่งร่ำรวยช่วยเรียกทรัพย์นะคะ หรือจะเอาเงินเหรียญบาท เอาใส่ตรงกระเป๋าตรงนี้ก็ได้นะคะให้เรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามานะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ บ้านไหนปลูก และออกดอกมากๆจะยิ่งมีเงินมีทองเต็มกระเป๋า มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะคะถึงขั้นร่ำรวยกันเลยนะคะ เพราะเชื่อกันว่า ช่วยเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์นะคะ สวยมากเลยนะคะ ต้นกระ กระเป๋าตังค์ ต้นไม้นะคะกระถางกระเป๋าเงินที่สวยงามนะคะ เราไปวางไว้ตรงไหนของโรงเรียนในบ้าน ตรงไหนก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ